แล้วไม่น้อยกว่าหนึ่งปีเป็นต้น
เป็น
ซึ่งการใช้สิทธิเลือกตั้งผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร และสมาชิกสภากรุงเทพมหานครในครั้งนี้ เป็นการเลือกตั้งในวันเดียวกัน จึง ขอให้ผู้มีสิทธิเลือกตั้งตรวจสอบรายชื่อผู้มีสิทธิเลือกตั้ง
Bluetooth waiting for connection.
หากพบว่าตนเองหรือผู้มีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้านของตนเอง ไม่มีรายชื่ออยู่ในบัญชีรายชื่อผู้มีสิทธิเลือกตั้ง หรือเจ้าบ้านเห็นว่ามีชื่อบุคคลอื่นอยู่ในทะเบียนบ้าน ขอให้แจ้งคำร้องต่อนายทะเบียนท้องถิ่น เพื่อขอเพิ่มชื่อหรือถอนชื่อภายในวันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคมนี้ ทั้งนี้ขอเชิญชวนประชาชนผู้มีสิทธิเลือกตั้ง ออกมาใช้สิทธิเลือกตั้งผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร และสมาชิกสภากรุงเทพมหานครภายในวันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคมนี้ ตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาถึง สิบเจ็ดนาฬิกา ธิดารัตน์ พัฒนานาวิกรายงานค่ะ
สถานการณ์การระบาดที่จีนมีรายงานว่าพบผู้เสียชีวิตจากโควิด สิบเก้า ในนครเซี่ยงไฮ้เพิ่มอีก เจ็ด คน หลังเจ้าหน้าที่เปิดเผยว่ามีผู้เสียชีวิตจากโควิด สิบเก้า เป็นครั้งแรกในนครเซี่ยงไฮ้เมื่อวันจันทร์ และพบผู้เสียชีวิตอีกในวันอังคาร ทำให้ยอดเสียชีวิตอย่างเป็นทางการในนครเซี่ยงไฮ้เพิ่มเป็น สิบ คน โดยคณะกรรมการสุขภาพเทศบาลนครเซี่ยงไฮ้กล่าวว่าผู้เสียชีวิต เจ็ด คนนี้มีอายุระหว่าง หกสิบถึงหนึ่งร้อยหนึ่ง ปี และทุกคนมีโรคประจำตัว เช่นโรคหัวใจและเบาหวาน และว่าผู้ป่วยมีอาการหนัก หลังเข้าพักรักษาตัวในโรงพยาบาล และเสียชีวิต หลังความพยายามช่วยเหลือไร้ผล โดยสาเหตุโดยตรงที่ทำให้เสียชีวิตมาจากโรคประจำตัว พร้อมกันนี้มีรายงานพบผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า รายใหม่อีกกว่า สองหมื่น คน ซึ่งส่วนใหญ่ไม่มีอาการ
เมาแล้วขับมีสิทธิ์กลับบ้านเก่า รณรงค์เมาไม่ขับ ถ้าจะขับต้องไม่เมา
รับฟังข่าวครั้งต่อไปเวลา สิบเจ็ดนาฬิกา อวัสดาบุญญานุช ศูนย์ข่าววิทยุกองทัพบก วิทยุเพื่อปวงชน สวัสดีค่ะ
ยาเสพติดจะพินาศ คนไทยทั้งชาติต้องร่วมมือกัน